โอ้โห ตกน้ำครับ เราลุ้นผืนนี้นะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับตรงกลางนะครับ ลุ้นครับรอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ
สิงหาว่าไงสิงหา
รอลุ้นนะครับโดนแล้วครับทางปล่อยอีกแล้วครับผมโอ้โหยังครับยังครับยังครับ ยังครับยังครับยังไม่มั่นใจครับ พีอีหรือเปล่าถ้าพีอีไม่ต้องกลัวดึงเลย พีอีดึงเลยถ้าพีอีไม่ต้องกลัว เอาละครับเอาละครับ ดึงเลยดึงเลยพีอีไม่ต้องกลัวหรอก เอาเราดูช็อตนี้นะครับ 1 2 3ยังครับยังครับยังครับ ยังนะครับยังนะครับ
แบบนี้สิเนาะ จับตีเวียน่ะ
โอ้โห ตกน้ำครับ ไม่กล้าดึงขึ้นแพเขาจะดึงขึ้นข้างนะครับเดี๋ยวรอดูคืนนี้นะครับ ไม่กล้าครับไม่กล้าเอาขึ้นแพกลัวขาดนะครับ ว่ายข้ามฟากเพื่อมาดึงปลาขึ้นนะครับ พิธาอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปว่าขาดแล้วครับรอดูนะครับ เซียนแหยอมว่ายข้ามฟากเพื่อมาดึงปลาขึ้นครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ไม่กล้าเอาปลาขึ้นแพครับ รอดูครับรอดูนะครับ
เขาอ่ะโอ้ย
รอดูรอดูครับ
ระเบิดธรรมชาติระเบิดถ่าย
รอดูรอดูนะครับ
ปีประมาณเส้น100 ปอนด์100 ปอนด์มาทาเบียดอยู่หรือไม่อยู่
เราเอง
ถ้า100 ปอนด์
ผมว่าระเบิดนะพี่ตี
ถ้า100 ปอนด์ไม่ขาดหรอก
ระเบิดผมว่าระเบิดแน่นอน อยู่ไหมล่ะ
รอดูครับรอดูนะครับ
ดูรอดูครับ ผมว่าระเบิดมา
รอดูนะครับรอดูนะครับ รอดูนะครับโดนปลาใหญ่นะครับสู้ กระโดดลงแพมาเพื่อมาดึงข้างอีกข้างหนึ่งครับอยู่ครับยังอยู่ครับช้าๆพี่อีไม่ขาดหรอกดึงเลยเชื่อผม
ยิงมาเลยดึงเลยใครจะไป
อย่าปล่อย ดึงช้าๆดึงอย่าหยุด
พี่เฮ้ย
พอมันกระตุกค่อยปล่อย
มาเลย
นี่อู้มาแล้วครับผม พีอี100 ปอนด์ไม่ต้องกลัวขาดครับผม ไม่มีขาดครับรุ่นนี้ไม่มีขาด40ไม่อยู่ครับ ตัวนี้40ไม่อยู่นะครับโอ้โห เซียนแหจากที่ไหนครับนี่
บัวเชษครับ
บัวเชษครับบัวเชษครับดูหน้านะครับ โอ้โหชื่อเซียนอะไรครับ
อบตเมาครับ
อบตเมานะครับอุ้ย40ไม่อยู่ครับตัวนี้ พีอี100 ปอนด์ครับเขา